Yeah, 2, 3, 4, eh, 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 oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I, oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I. Baby, you can get on my boat and make it rock, yeah, side to side, left and right, take it slow, yeah.
สวัสดีครับพ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่โครงการคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ใหม่สดๆร้อนๆในย่านสะพานใหม่เลยนะครับกับโครงการพลัมคอนโดสะพานใหม่สเตชันจากพฤกษาเรียลเอสเตทครับ ที่ตั้งโครงการจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 52 นะครับโดยจะห่างจากปากซอย 450 เมตร แล้ววันนี้ที่หน้าปากซอยเนี่ยก็มีบันได BTS สถานีสะพานใหม่มารอเราแล้วนะครับโดย BTS สถานีนี้จะเปิดให้บริการภายในปลายปี 63 นี้แล้วด้วยอนาคตนะครับลูกบ้านโครงการก็สามารถเดินไปใช้บริการ BTS สะพานใหม่เพื่อดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างรวดเร็วเลยครับและต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของโครงการพลัมคอนโดสะพานใหม่สเตชันนี้ก็คือเรื่องของส่วนกลางที่เขาให้มามากกว่าใครและมาแบบอลังการงานสร้างสุดๆเลยโครงการจะมีรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้น 2 ของอาคาร A ซึ่งเป็นอาคารด้านหน้าสุดของโครงการนะครับโดยโครงการพลัมคอนโดสะพานใหม่สเตชันเป็นโครงการคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น 3 อาคาร มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด 681 ยูนิตครับ และตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่โถงล็อบบี้ของอาคาร A นะครับโดยจะเป็นพื้นที่ที่ให้ลูกบ้านใช้ในการต้อนรับแขกได้ จะสังเกตเห็นว่าโครงการเขามีการดีไซน์เป็นแบบ double volume ด้วยนะครับทำให้โถงล็อบบี้นี้เนี่ยดูโอ่โถงแล้วก็ดูหรูหรามากเลยครับ และตามผมมาต่อด้านนี้เลยครับโซนต่อเนื่องมาด้านนี้เนี่ยจะเป็น Exclusive Zone สำหรับลูกบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับโดยพื้นที่แรกตรงนี้ก็คือโซน Living Lounge ซึ่งโครงการเตรียมให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งพักผ่อนหรือต้อนรับแขกคนพิเศษได้เลยนะครับโดยโครงการเขาจะเตรียมชุดโซฟาขนาดใหญ่พิเศษไว้ให้เลยครับผม ถัดมาด้านนี้ครับจะเป็นโซน Co-working Area โซนพื้นที่นั่งทำงานอ่านหนังสือในวันสบายๆนะครับโดยโครงการจะเตรียมที่นั่งให้หลากหลายมุมเลยทั้งมุมนั่งทำงานแบบส่วนตัวมุมนั่งประชุมเป็นกลุ่มหรือมุมนั่งอ่านหนังสือไปรับแสงธรรมชาติไปนะครับสังเกตเห็นว่าโครงการดีไซน์พื้นที่มาทั้งหมดเนี่ยสวยงามอลังการมากและคงคอนเซปต์เดิมเลยก็คือความสูงโปร่งแบบ Double Volume ครับทำให้พื้นที่ทั้งหมดนี้ดูโอ่โถงน่ามาใช้บริการมากเลยครับ ถัดจากอาคาร A มานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมต่อที่อาคาร B และอาคาร C กันครับ และตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าที่ชั้น1นะครับผมจะเป็นที่จอดรถทั้งหมดเลย โดยโครงการจะเตรียมที่จอดรถมาให้ 40% รวมจอดซ้อนคันครับ และตอนนี้นะครับผมเดินมาถึงโซนพื้นที่ไฮไลท์ของโครงการแล้วนะครับ โดยจะอยู่ระหว่างอาคาร B และอาคาร C บริเวณนี้เนี่ยก็เป็นส่วนกลางขนาดใหญ่ที่โครงการจัดไว้ให้ลูกบ้านแบบเต็มที่เลยนะครับ และไฮไลท์ของเขาก็คือสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ความกว้างความยาวเนี่ย5คูณ25 เมตร ให้ลูกบ้านนะครับสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เลยสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางโครงการนะเป็นการช่วยเสริมความสดชื่นให้กับตัวโครงการเป็นอย่างดีเลยครับและที่ด้านนี้ครับก็มีโซนน้ำตื้นพร้อมกับ bubble zone ด้วย ให้น้องๆหนูๆเนี่ยสามารถมานั่งเล่นนอนเล่นแช่น้ำได้นะครับและบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมี Relax Pool แล้วก็ Sunken Seats ให้ลูกบ้านนะครับสามารถมานั่งนอนแช่น้ำได้นะครับโดยบรรยากาศโดยรอบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสดชื่นมากเลยครับ และถ้าใครต้องการนั่งหรือนอนอาบแดดนะครับโครงการเขาก็เตรียมเตียงที่นอนเนี่ยริมสระว่ายน้ำมารอไว้แล้วนะครับยิ่งตอนเย็นๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามันนั่งนอนตรงนี้เนี่ยชิลมากๆเลยทีเดียวครับและจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าบริเวณโดยรอบนี้นะครับโครงการเขาปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ไว้เต็มที่เลย เป็นการเสริมความสดชื่นและก็ร่มรื่นได้อีกมากเลยทีเดียวครับ และพื้นที่สีเขียวนะครับไม่ได้มีแค่ชั้นหนึ่งเท่านั้น แต่พื้นที่ rooftop ของทั้ง3อาคาร โครงการก็เตรียมพื้นที่สีเขียวไว้ให้เราด้วยนะครับเป็นการเติมเต็มและเสริมความสดชื่นให้กับลูกบ้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนกลางนอกจากจะอยู่ใจกลางโครงการแล้วนะครับ ยังกระจายตัวกันอยู่ในอาคารพักอาศัยด้วยนะครับผมมาดูที่อาคาร C กันก่อนเลยครับ ที่อาคาร C เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือส่วนกลางเขาจะเป็นโถง double volume ทั้งหมดเลย ดูโอโถงหรูหรามากเลยนะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้คือโซนโถงทางเดินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการเชื่อมส่วนกลางทั้ง 3 โซนเข้าไปด้วยกัน โซนแรกก่อนเลยบริเวณนี้ก็คือโซน Waterfront Lounge นั่นเองครับเป็นโซนโถงต้อนรับให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือในวันชิลๆได้เลยนะครับบนบรรยากาศสบายๆริมสระว่ายน้ำฟังเสียงน้ำไหลให้เพลินเลย แถมได้วิวต้นไม้เขียวๆสวยๆสุดร่มรื่นมากเลยนะครับเป็นบริเวณที่ลูกบ้านมานั่งพักผ่อน refresh ตัวเองได้ในทุกๆวันเลยครับ อยู่ที่นี่นอกจากทุกวันจะเป็นวันที่สดชื่นแล้วนะครับ เราสามารถทำให้ทุกวันเป็นวันที่สุดแสนจะสนุกได้ด้วยนะ เพราะเขามี game room ขนาดใหญ่ แล้วก็ออกแบบมาได้หรูหราเวอร์วังอลังการมากเลยครับ โดยด้านนี้เนี่ยก็เตรียมโต๊ะพูลไว้ให้นะครับ ให้เราสามารถมาเล่นพูลร่วมกับเพื่อนบ้านหรือเพื่อนของเราก็ได้นะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งครับเขาเตรียมโซฟาขนาดใหญ่กับทีวีจอยักษ์มาให้นะครับ ให้เราสามารถหยิบเครื่องเกมอย่าง PlayStation หรือ Nintendo Switch เนี่ยมาต่อทีวี แล้วก็เล่นกันร่วมกับเพื่อนของเราได้เลยครับ มาต่อที่โซนโปรดของผมเลยนะครับ บริเวณนี้คือโซน co-kitchen นั่นเอง เป็นโซนที่เราสามารถมาทำอาหารปาร์ตี้สังสรรค์กันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนกักตัวจนจะกลายเป็น master chef กันอยู่แล้วใช่ไหมครับทำอาหารกินเองกันทุกวันเลย เราก็สามารถมาใช้บริเวณนี้โชว์ฝีไม้ลายมือในการทำอาหารกันได้เลยนะครับ โดยโครงการเขาได้จัดเตรียมอุปกรณ์ทำครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับพื้นที่เตรียมอาหารไว้เพียบเลย สามารถใช้บริการได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเผื่อวันไหนเนี่ยโครงการอาจจะมีการจัดประชุมลูกบ้านกัน เราก็สามารถใช้บริเวณโซนนี้เนี่ยเป็นโซนรับรองลูกบ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะทำเป็นพื้นที่โซน private นะครับ เราก็สามารถจองกับนิติบุคคลได้ อาจจะใช้ในการจัดปาร์ตี้วันเกิด ปาร์ตี้สังสรรค์กันระหว่างเพื่อนฝูงกันก็ได้นะครับ เพราะโครงการเนี่ยเขาเตรียมพื้นที่ขนาดใหญ่มาให้นะครับ พร้อมกับที่นั่งเนี่ยรวมๆแล้วนะครับ นั่งได้กว่า 20 คนกันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่อาคาร B กันเลยครับ ที่อาคาร B เนี่ยเขาเตรียมส่วนกลางแนว Exercise แล้วก็ Entertainment มาให้เรานะครับผม ด้านนี้เลยครับ ห้องแรกที่เราจะเจอเนี่ยคือโซนฟิตเนสขนาดใหญ่เลยนะครับ โครงการเตรียมเครื่องออกกำลังกายให้ครบครันเลย มีทั้งลู่วิ่ง จักรยาน weight training machine training เรียกได้ว่าลูกบ้านสามารถมาออกกำลังกายได้ครบทุกสัดส่วนเลยทีเดียวครับ และเมื่อออกกำลังกายเสร็จนะครับ ติดๆกันเลยก็จะมีห้องน้ำครับผม มีการแยกโซนชายหญิงชัดเจนนะครับ พร้อมกับมีล็อกเกอร์ แล้วก็มีซาวน่าให้บริการด้วยครับ เดินต่อมานะครับ ด้านนี้จะมีทางลงไปยัง sunken seat ให้เรานั่งเล่นข้างสระว่ายน้ำด้วย บรรยากาศเนี่ยดูสดชื่นมากๆเลย น่าจะเย็นมากๆเลยทีเดียวนะครับบริเวณนี้นะ ส่วนด้านนี้ครับห้องถัดมาคือห้อง yoga room ครับ yoga room ที่นี่ใหญ่มาก อาจจะสามารถประยุกต์เป็น dance studio ก็ได้ไว้มาซ้อมเต้น TikTok มาซ้อม dance กันตรงนี้ก็ได้นะครับผม และ <laughs> ขอเบรกก่อน <laughs> ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย ยังไม่หมดนะฮะ ส่วนกลางยังไม่หมดอีก ต่อมาอีกครับ ห้องติดกันถัดมา ด้านนี้ก็คือเป็น living lounge ขนาดใหญ่ของอาคาร B นั่นเองครับ มีทั้งโซนนั่งประชุม โซนนั่งรอพักผ่อนนะครับ เป็น living lounge ที่หรูหรามากๆเลย เรียกได้ว่าไม่แพ้ตึกไหนเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาอีกยังไม่หมดยังไม่หมดเหนื่อยแล้ว แต่ยังสนุกอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับห้องสุดท้ายก็คือ movie room นั่นเองครับ เป็นห้องดูหนังที่ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งดูหนังพักผ่อนกันได้เพลิดเพลินเลยบริเวณนี้นะครับเหมือนกับเป็นโรงภาพยนตร์ส่วนตัวของลูกบ้านเลย โอ้โห ส่วนกลางที่นี่เรียกได้ว่าจัดมาแน่นจัดมาเต็มจริง ๆ เลยครับ ส่วนกลางทั้งให้มาเยอะทั้งสวยขนาดนี้นะครับ ห้องตัวอย่างจะสวยงามขนาดไหนนั้นเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมกันเลยครับ ห้องตัวอย่างที่จะพามาชมวันนี้นะครับคือห้องแบบ one bedroom ขนาด 26 ตารางเมตร อยู่ที่อาคาร B ได้วิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ โดยห้อง one bedroom ที่นี่จะมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 22 ไปจนถึง 26 ตารางเมตรนะครับ และถ้าท่านไหนนะครับมีงบประมาณเริ่มต้นอยากได้ห้องราคาพิเศษ โครงการเขาก็มีห้องแบบสตูดิโอขนาด 20.5 ตารางเมตร ไว้ให้เลือกด้วยนะครับ สำหรับ layout ห้อง one bedroom นี้นะครับก็ออกแบบให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากเลยทีเดียวครับ เมื่อเข้ามาในห้องจะเจอกับโซนครัวเปิดก่อน โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานมาให้นะครับ และบริเวณด้านบนก็จะมีตู้ลอย ซึ่งสามารถใช้ในการเก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับผม ส่วนห้องน้ำนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน และโครงการเนี่ยก็จะให้ฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำเพื่อแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เราด้วยครับ และที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือโซน living นั่นเองครับ โซน living เนี่ยมีขนาดกว้างมากเลยนะครับ เราสามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆได้เลย ขนาด 40-50 นิ้วได้สบายๆเลยนะครับ โซฟา โต๊ะทานอาหาร แล้วก็ชั้นวางทีวีเนี่ย โครงการจะจัดเตรียมแบบชุดมาตรฐานมาให้ เรียกได้ว่า fully furnished เลยทีเดียวครับ มาต่อที่โซนห้องนอนกันครับ ระหว่างโซน living กับโซนห้องนอนเนี่ยจะถูกแบ่งกันด้วยกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่แบบ full frame เลยนะครับ 3 ตอนใช้ในการกั้นโซนทั้งสองให้เกิดความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับ บริเวณนี้นะครับโครงการจะให้ฐานเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบมาตรฐานมาให้เราเลยนะครับผม ส่วนมุมด้านนี้แล้วก็สามารถประยุกต์ได้หลายฟังก์ชันเลย จะเอา daybed มาวาง หรือจะทำเป็นมุมโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ในการนั่งทำงานอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ดูลงตัวมากๆเลยนะ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นโซนระเบียงขนาดใหญ่ ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถออกไปรับลมชมวิวได้ โดยเฉพาะห้องนี้เนี่ยเป็นวิวในด้วยนะครับ เราก็จะได้รับวิวสระว่ายน้ำสวยๆ เปิดออกไปตรงโซนระเบียงเนี่ยเห็นทั้งต้นไม้ทั้งสระดูสดชื่นมากๆเลยครับ นอกจากจะให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบ fully furnished แล้วนะครับ โครงการยังให้ wallpaper แล้วก็ digital door lock มาให้ด้วยนะครับผม สำหรับราคาถ้าบอกแล้วจะตกใจ โครงการนี้นะครับมาแบบ fully furnished เฟอร์แน่น ส่วนกลางจัดเต็มขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่คุ้มค่าที่สุดในย่านสะพานใหม่เวลานี้แล้วครับ สะพานใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลบนกรุงเทพตอนเหนือที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ บริเวณโดยรอบโครงการนี้ก็ใกล้กับร้านสะดวกซื้อร้านค้าร้านอาหารมากมายเลย แถมฝั่งตรงข้ามโครงการเนี่ยเดินไปไม่ไกลเราก็จะเจอกับตลาดขนาดใหญ่อย่างตลาดยิ่งเจริญด้วยครับ ห้างขนาดใหญ่อย่างโลตัสบิ๊กซีก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ ใกล้ส่วนงานราชการ โรงพยาบาล สนามบินดอนเมือง และอีกไม่นานนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิตสะพานใหม่คูคต ก็เตรียมจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ โดยตัวโครงการจะอยู่ห่างจาก BTS สถานีสะพานใหม่เพียงแค่ 450 เมตรเท่านั้น อนาคตลูกบ้านก็สามารถเดินไปใช้บริการได้ ดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้เลย เดินทางโดยไม่ต้องกลัวรถติดอีกต่อไปครับ วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ กับโครงการคอนโดมิเนียมที่ห้องพักให้เฟอร์มาแบบแน่น ๆ พร้อมส่วนกลางที่เตรียมมาให้แบบจุกๆกันไปเลยครับสำหรับท่านที่สนใจโครงการพลัมคอนโดสะพานใหม่สเตชันนะครับ วันนี้โครงการเปิดให้เข้าเยี่ยมชมโครงการกันแล้ว มาชมส่วนกลางจริง ห้องพักจริง วิวจริงกันได้เลยนะครับผม ใครที่มาเห็นส่วนกลางที่นี่บอกเลยว่าต้องร้องว้าวกันแน่นอนเลยครับ แล้วอย่าลืมมาแวะเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ